ส่วนเรื่องนี้เป็นข่าวที่ฟังแล้วก็สะเทือนใจสำหรับใครที่รักหมารักแมวนะคะมีชาวบ้านร้องเรียนสื่อเข้ามาบอกว่าหมาแมวเนี่ยหายไปไม่ได้หายไปแค่หลังคาเดียวหายไปทั้งหมู่บ้านทีนี้มีหลักฐานชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมปรากฏคลิปค่ะว่ามีแรงงานต่างด้าวจับตัวหมาแมวไปคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปที่ดูแล้วก็สะเทือนใจคนที่รักหมารักแมวคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลเขาหินซ้อนนะคะอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราภาพนี้ จับภาพชายรายหนึ่งสวมเสื้อสีขาวทำทีมาหลอกล่อแมวอยู่หลังรถกระบะสุดท้ายสามารถอุ้มตัวแมวไปได้สักพักหนึ่งชายรายนี้เดินกลับมาไม่ได้เดินมาคนเดียวเดินกลับมาพร้อมกับชายอีกรายหนึ่งในมือเนี่ยถือกระสอบปุ๋ยที่คาดว่าข้างในนี้น่าจะมีแมวอยู่เนี่ยค่ะคลิปนี้ ผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่เกิดเหตุนะคะที่ตลาดนัดชุมชนบ้านเขาหินซ้อนพบกับเจ๊ก้อยอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นแม่ค้าลูกชิ้นทอดเจ๊ก้อยก็คือเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตกใจมากๆเลยแล้วก็สุดทนแล้วโจรงัดขโมยของในตู้แช่ที่สำคัญเนี่ยลักอุ้มแมวใส่ถุงปุ๋ยไปกินด้วย
อืม
หลังจากดูกล้องวงจรปิดจึงทราบว่าโจรอยู่ไม่ไกลเป็นแรงงานต่างด้าวในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละโดยนอกจากนี้จะรื้อค้นขโมยของในถังตู้แช่ท้ายรถกระบะไปแล้ว แต่ที่น่าเศร้าที่สุดนะคะคือมันใจหายอ่ะ
ครับ
มาจับแมวเปอร์เซียคุณผู้ชม
โอ้เป็นแมวเปอร์เซียด้วย
แพงด้วย
แสดงว่ารถกระบะคันนี้เป็นของเจ๊ก้อย
ใช่ค่ะ
ของที่อยู่ในตู้แช่ก็เป็นของเจ๊ก้อย
ของเจ๊ก้อย
ขโมยไปทั้งของที่อยู่ในตู้แช่ขโมยไปทั้งแมวอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ขโมยแมวเปอร์เซียด้วยเนี่ยค่ะขโมยไปด้วยนะคะ
อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะ
อันนี้อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมที่เรานำเสนอกันนะคะเนี่ยพยายามหลอกล่อแมวคุณผู้ชมดูพฤติกรรมเขา
โอ
แมวก็ไม่ยอมนะแงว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 สุดท้ายจับยังไงอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อเนี่ยค่ะคือมันปวดใจนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคลิปเนี้ยอ่ะเปิดดูหน่อยมีอะไรบ้างให้ขโมยบ้าง
้
เออเนี่ยเจ๊ก้อยก็ยังบอกว่าก่อนหน้านี้เธอแล้วก็ลูกสาวรวมถึงเพื่อนบ้านในหมู่บ้านต่างสงสัยว่าระยะนี้หมาแมวในหมู่บ้านมันหายไปไหนกันหมดพบเพียงแต่ซากขนแมวจนมารู้ความจริงให้แน่ชัดว่าถูกแรงงานต่างด้าวจับไปเป็นอาหารอย่างแน่นอนนี่ขโมยอาหารเสร็จปั๊บเนี่ยจะยื่นมือไปขโมยแมวคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเอาไปฟังเสียงเจ๊ก้อยกันหน่อยค่ะ
แม่
แมวเราหายกี่ตัวแล้วครับ
สองตัวแต่ว่าตัวแรกอะเราเราไม่เห็นในกล้อง
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็น คนไทย
เมียนมาเมียนมา
หรือเป็นเมียนมา
เป็นเมียนมา
กล้องวงจรเห็นชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลยค่ะเรามีกล้องอยู่
อย่างนี้เรามีความทุกข์ร้อนทุกข์ใจยังไงบ้างครับไอ
ร้องไห้มาเป็นเดือนนะแมวเลี้ยงตั้งแต่เล็กเรา ทำไมต้องกินแมวอะไรอย่างเงี้ยเราทุกข์ใจเราไม่ชอบ ขโมยของก็ว่าพอแรงพอแล้วแต่เนี้ยเอาแมวไปกินมันไม่ใช่อ่ะ
หลังจากเรื่องนี้กลายเป็นกระแสข่าวปรากฏว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ก็พบแรงงานต่างด้าวคนก่อเหตุ
อืม
ได้ทยอยขนของย้ายออกจากบ้านเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เอ้า หนีไปแล้ว
คือย้ายไปแล้วหนีไปแล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวเป็นเรื่องเป็นราวมีหลักฐานขึ้นขนของหนีไปเลยขณะที่เจ๊ก้อยก็ได้ขึ้นป้ายที่ด้านหน้าบ้านนะคะแจ้งเตือนชาวบ้านข้อความบอกว่าระวังหมาแมวหายปริศนาก่อนเดินทางเข้ามาพบกับผู้กำกับสภ.เพื่อที่จะร้องทุกข์แล้วก็หลักฐานต่างๆที่รวบรวมมาเนี่ยก็ส่งให้กับตำรวจเพื่อที่จะได้ดำเนินคดีกับชายในคลิปต่อไป ด้านผู้กำกับค่ะก็ได้มีการสั่งการให้สารวัตรชุดสืบสวนแล้วก็รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับย้ำว่าจะเร่งคลี่คลายคดีนี้อย่างเต็มที่
โอ้ยุคนี้ยังมีอยู่นะจับหมาแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงของคนอื่นเอาไปกินแบบนี้
สะเทือนใจอ่ะ
แล้วเขาเลี้ยงเขารักเป็นลูกอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ